วิกฤตโควิด สิบเก้า เป็นมหาวิกฤตของโลก แต่ทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสที่แสดงศักยภาพของมนุษย์เผ่าพันธุ์โฮโมซาเปียนอย่างเรา วันนี้พี่เอจะมาสรุปว่ามนุษย์ได้ใช้สติปัญญาใช้เทคโนโลยีในการสู้โควิดอย่างไรได้บ้าง เทคโนโลยีเกี่ยวกับการติดตามตรวจเชื้อสำคัญมากๆ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าใครเป็นโควิด ก็จะทำให้เกิดการแพร่เชื้อเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนหรือเป็นล้านในปัจจุบัน เทคโนโลยีทางด้านนี้ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาพัฒนาไปเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตู้ตรวจเชื้อความดันบวก รถตู้ตรวจเชื้อความดันบวกที่ออกไปปะทะหมอพยาบาลอยู่ในรถอยู่ในตู้ก็ยื่นมือยื่นแขนออกมาทำการตรวจสอบผู้ที่ติดเชื้อหรือไม่หรือตู้ควบคุมเชื้อความดันลบให้ผู้มีความเสี่ยงเข้าไปอยู่ ความดันลบก็ไม่สามารถดันออกไปข้างนอกได้เพราะความดันมันต่ำกว่า นอกจากนั้นแล้วเกิดเทคโนโลยีใหม่ๆก็คือเทคโนโลยีทางด้านการติดตามตัวแอปพลิเคชันไทยชนะหมอชนะพัฒนามาได้ดีมากๆ สามารถติดตามได้ว่าคนนี้ไปอยู่ที่ไหนอยู่ในพื้นที่มีความเสี่ยงไหมก็สามารถเชื่อมโยงต่างๆได้คนไทยเก่งไม่แพ้ใครในโลกนะครับสถิติก็เห็นนะครับว่าเราสามารถควบคุมในครั้งแรกได้ดีมากๆเลย นอกจากนั้นแล้วในหลายประเทศพัฒนาถึงระบบตรวจอุณหภูมิส่องไปทีเดียวสามารถเห็นคนที่มีอุณหภูมิสูงเกินปกติเนี่ยได้ทีละเป็นหมื่นคน หรือก็มีหลายประเทศทำหน้ากากเหมือนกับไอรอนแมนเลยครับสวมหน้ากากนี้ไปก็จะเห็นเลยว่าคนไหนมีอุณหภูมิสูง เทคโนโลยีทางด้านนี้ถือว่าพัฒนาไปไกลมากในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาครับ สอง เทคโนโลยีในเรื่องการรักษาพยาบาล เราไม่คาดคิดนะครับว่าผู้ที่ป่วยติดเชื้อโควิดเสียชีวิตเยอะเลยครับ เพราะว่าโควิดเข้าไปทำลายระบบทางเดินหายใจทำลายระบบปอด ventilator ขาดแคลนทั่วโลก อเมริกาโดย เอ็ม ไอ ที ก็สร้าง mini ventilator อังกฤษโดยออกฟอร์ด เคมบริดจ์ก็สร้าง mini ventilator หรือแม้กระทั่งบริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่าง จี เอ็ม ของอเมริกา ก็เปลี่ยนบริษัทรถยนต์เป็นบริษัทสร้างเครื่องช่วยหายใจ ในที่สุดแล้วพระจอมเกล้าลาดกระบังก็สร้างเครื่องช่วยหายใจฉุกเฉินขนาดเล็ก หรือที่เรียกว่า Mini Emergency Ventilator ได้สำเร็จจากการสนับสนุนของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับ ซึ่งวันนี้จากใช้ระบบแบบธรรมดา Ambu Bag วันนี้พระจอมเกล้าลาดกระบังทำระบบ Rover ระบบเจ็ตเป่าลมเหมือนที่ จี เอ็ม ทำ แสดงว่าในอนาคตเราจะสามารถทำได้เทียบเคียงกับเครื่อง ventilator ที่ดีที่สุดในโลกได้ สาม วัคซีนไงครับ เพราะถ้าเกิดมีวัคซีนฉีดเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องกลัวโควิด ต้องเรียกได้ว่าวัคซีนที่อยู่ในปัจจุบันถือเป็นวัคซีนเร่งด่วนครับ เพราะว่ากว่าจะได้วัคซีนที่มาตรฐานสุดยอดจริงๆใช้เวลาเป็นสิบปีนะครับ แต่วันนี้เราทำได้ปีกว่าเท่านั้นเอง การแข่งขันของค่ายต่างๆ ไฟเซอร์ โมเดอร์นา รัสเซีย จีน มันมีการแข่งขันอยู่ ต้องใช้หมอระดับนักวิจัย ต้องใช้เภสัชกรระดับนักวิจัย ต้องมีอุตสาหกรรมยา มีแลบทดลองระดับโลกพี่เอมั่นใจเหลือเกินนะครับประเทศไทยสุดท้ายก็จะทำได้และวิกฤตโควิดเนี่ยแหละครับทำให้เราย้อนกลับมาดูประเทศไทยทำไมประเทศไทยยังต้องกินน้ำใต้ศอกคนอื่นเขาล่ะในการตรวจเชื้อก็ทำได้ติดตามก็ทำได้อุปกรณ์ในการดูแลชีวิตก็พอทำได้แล้ววัคซีนในอนาคตก็น่าจะทำได้ยาก็น่าทำได้ทำไมเราไม่ทำกันเองบ้างล่ะครับวันนี้แหละครับที่พระจอมเกล้าลาดกระบังเรากำลังสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารเป็นผู้นำทางด้านการรักษาพยาบาลและจะสร้างเทคโนโลยีทางการแพทย์โดยคนไทยของคนไทยเพื่อคนไทยให้ไทยทำไทยใช้ไทยรอดครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทยต้องขอการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนทุกคนสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยกันนะครับเพราะท้ายที่สุดไม่ได้ทำเพื่อใครละครับทำเพื่อคนไทยทุกคนตัวท่านและคนที่ท่านรักด้วยครับ